รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล มาเจอกันตามสัญญานะคะ บอกแล้วว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ จริงๆตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าจะมีกิจกรรมเกี่ยวเนื่องกับวันนี้แน่นอนนะคะ ยี่สิบหก มิถุนายน วันสุนทรภู่นะคะ เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์เปิ้ลกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่คุยไม่ได้เลย เป๊ะเป๊ะพอดีเลย รายการของเราออกอากาศวันนี้พอดิบพอดี
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันสำคัญเนาะสำหรับชาวภาษาไทยต้องพูดอย่างนี้นะคะ นักวรรณคดีวรรณกรรมค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จักวันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้คือวันสำคัญเป็นวันที่เรารำลึกถึงกวีอันสำคัญของไทยก็คือท่านสุนทรภู่นั่นเอง
ค่ะ
พี่นิตาก็รู้จักท่านสุนทรภู่ใช่ไหมคะ
จำได้ตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่บทบทกลอนของท่านเนี่ยตรึงใจวรรณคดีของท่านหรือว่าตัวงานที่ท่านแต่งขึ้นมาเนี่ยค่ะก็ใช้เป็นแบบเรียนกับเด็กๆนะคะอย่างเราเนี่ยเราก็เคยเรียนนิราศของท่านสุนทรภู่เรียนวรรณคดีของท่านมาตั้งแต่เด็กๆแล้ววันนี้ก็อยากจะให้เราได้ย้อนรำลึกถึงท่านสุนทรภู่หรือว่าพระสุนทรโวหารนามเดิมของท่านก็คือภู่เนี่ยค่ะที่เราเรียกท่านติดปากว่าท่านสุนทรภู่ก็เป็นกวีชาวไทยที่มีชื่อเสียงนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเคยมีคนเปรียบนะคะว่าท่านเหมือนเป็นเชคสเปียร์ของประเทศไทยของเราเลยอะ่ะเพราะว่าแต่งแต่งกลอนแต่งคำประพันธ์เนี่ยเก่งมากๆนะคะแล้วก็ท่านเนี่ยเกิดหลังจากที่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้สี่ปีนะคะก็คือปี
อืม ค่ะ อืม
สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เนาะแล้วก็เข้ารับราชการเป็นกวีในราชสำนักในสมัยรัชกาลที่สองหรือว่าสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะก็ท่านก็เฟื่องฟูมากเลยเนาะเพราะว่ารัชกาลที่สองเนี่ยท่านทรงเป็นกวีด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกวีในราชสำนักก็เลยก็เลยเฟื่องฟูนะคะเป็นที่รักเนาะพอสิ้นรัชกาลเนี่ยท่านสุนทรภู่ก็ไปบวชเป็นยี่สิบปีเลยนะคะก่อนจะ
อืม ค่ะ
กลับเข้ามารับราชการอีกครั้งในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะแล้วก็สมัยรัชกาลที่สี่ก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหารแล้วก็เป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนที่ท่านสุนทรภู่จะสิ้นชีวิตนะคะนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นกวีสี่รัชกาลเลยเนาะสี่สมัยเลยเนาะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งไปจนถึงรัชกาลที่สี่เลยนะคะคือก็คือเกิดในรัชกาลที่หนึ่งเนาะแล้วก็สิ้นชีวิตหรือว่าตายในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ
โอ้โฮ ค่ะจริงๆ ค่ะ
สิ่งที่เรายกย่องท่านมากเลยนะคะก็คือท่านเก่งในเรื่องของการประพันธ์กลอนนิทานแล้วก็กลอนนิราศได้รับความนิยมมากอย่างเช่นนิราศที่มีชื่อเสียงของท่านก็นิราศภูเขาทองนิราศสุพรรณนะคะเพลงยาวถวายโอวาทกราบพระชัยสุริยาด้วยแล้วก็วรรณคดีพระอภัยมณีทุกคนรู้จักดีซึ่งวรรณคดีสโมสรก็ยกย่องเรื่องนี้ว่าเป็นยอดของวรรณคดีประเภทกลอนนิทาน
ค่ะ ใช่
นะซึ่งงานประพันธ์เนี่ยนอกจากคำประพันธ์ของท่านเนี่ยเรียกได้ว่ามีสัมผัสที่แพรวพราว
ค่ะ
สัมผัสในเนี่ยโหแต่งได้แบบไพเราะมากนะคะคือปกติแต่งแต่งให้ถูกสัมผัสก็คือสัมผัสนอกแค่นั้นก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ
จริง ค่ะ
แต่ถ้าสุนทรภู่เนี่ยมีสัมผัสในเยอะมากนะคะคืออ่านแล้วเนี่ยแบบโอ้โหไพเราะเอาไปอ่านเป็นทำนองสนอก็ไพเราะมากทีเดียว
ค่ะ
นะคะแล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะในโอกาสที่ครบรอบ สองร้อย ปีชาตกาลนะคะท่านสุนทรภู่ก็ได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านของงานวรรณกรรมค่ะ
อื้อฮือน่าภาคภูมิใจมาก
ท่านก็มี ใช่แล้วก็มีการแบบนำผลงานของท่านเนี่ยค่ะมาดัดแปลงเป็นเพลงเป็นหนังสือการ์ตูนเป็นภาพยนตร์เป็นละครเยอะเลยมีการสร้างอนุสาวรีย์ท่านสุนทรภู่ไว้ด้วยนะคะที่ตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองซึ่งเป็นบ้านเกิดของบิดาหรือว่าพ่อของท่านสุนทรภู่
อืม อืม
แล้วก็เป็นต้นกำเนิดผลงานนิราศเรื่องแรกก็คือนิราศเมืองแกลงนั่นเองถ้าเราอยากจะไปรำลึกถึงท่านเนาะก็จริงๆถ้าเป็นแถวแถวกรุงเทพก็มีที่วัดศรีสุดารามก็มีนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะไปบ้านเกิดของพ่อท่านสุนทรภู่ก็ไปที่จังหวัดระยองได้
ที่ระยองนี่มีหลายจุดเลยนะคะ
ใช
จะเป็นแบ่บรูปปั้นที่เกี่ยวกับพระอภัยมณี
ใช่มีมีนางยักษ์นางเงือกนะ
ก็มี อืม
นะคะทีนี้มีคำประพันธ์ <coughs> มามาฝากให้ให้รำลึกถึงท่านสุนทรภู่นะอย่างเช่นวรรคทองจากเรื่องสุภาษิตสอนหญิงเนี่ยค่ะพี่นิตาคงเคยได้ยินเนาะเป็นคำสอนที่ดีมากกับเด็กๆเนาะ
ค่ะ จริง
นะคะมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน
อืม
เห็นไหมสอนเนี่ยสอนแบบการใช้จ่าย
ใช้ทุกยุคทุกสมัยด้วยค่ะ
อ่าใช่หรืออย่างสอนเรื่องการพูดนะคะจะพูดจาปราศัยกับใครนั้นอย่าตะคันตะคอกให้เคืองหูไม่ควรพูดอื้ออึงขึ้นเมืองกูคนจะหลู่ล่วงลามไม่ขามใจอ่าจะพูดกับใครก็ต้องพูดให้ไพเราะนะ
ค่ะ
เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปากจะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหาแม้นพูดดีมีคนเขาเมตตาจะพูดจาพิเคราะห์ให้เหมาะความจะพูดจะจาอะไรก็ต้องแบบคิดให้ดีๆก่อน
ค่ะ
นะคะเรื่องของคำพูดเนี่ยท่านสุนทรภู่ก็สอนเอาไว้เนี่ยหลากหลายเลย
อืม
นะคะทีนี้อยากจะยกวรรคทองอีกวรรคหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะตัดตอนมาจากเรื่องของพระอภัยมณีตอนที่พระอภัยมณีเกี้ยวนางละเวงค่ะ
ค่ะ
เป็นเพลงด้วยนะ
อ๋อ
เป็นเพลงด้วยนะคะถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร
ใช่
จำได้ไหมเออเป็นเพลงคำมั่นสัญญานะคะ
จำได้ ๆ ใช่ ๆ ๆ
ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทรไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมานแม้เกิดในใต้ฟ้าสุธาทานขอพบทานพิศวาสไม่คลาดคลาแม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหันนบที่ขอพบสีสวัสดิ์เป็นมัจฉาแม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมราเชยพกาโกสุมปทุมทองโอ้โหจีบแบบนี้ก็คือรักเลยดีกว่า
เพราะ จริง
นะไพเราะมากนะคะ
เพราะมาก
ก็คือแบบเกี้ยวจนได้นางละเวงนะคะเห็นไหมถ้อยคำที่ที่ท่านสุนทรภู่ประพันธ์ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทรไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมานคือรักนี้อยู่คงยาวนานมาก
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนจะเกิดที่ไหนก็จะขอพันพบเจ้าไปตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าจะไปเป็นห้วงมหรรณพพี่ก็จะไปเป็นปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเจ้าไปเป็นบัวพี่ก็จะไปเป็นแมลงอะไรอย่างเงี้ยก็คอยที่จะอยู่ใกล้ๆอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะความงามทางด้านการใช้ภาษาเป็นวรรคทองนะคะ จากงานประพันธ์ของท่านสุนทรภู่ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือยกมาเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้น จริงๆมีเยอะมากพี่นิตาเยอะจริงๆ
ใช่
นะคะ
แล้วแบบเวลาวันสุนทรภู่ทีนะคะ เราจะเห็นตอนนี้โลก Social ใช่ไหมคะ แต่ละคนก็จะรำลึกถึงท่านสุนทรภู่โดยการหยิบในส่วนของ เขาเรียกว่าคำประพันธ์ต่าง ๆ เอามาโพสต์กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เพราะว่านอกจากคำประพันธ์ของท่านเนี่ยจะไพเราะแล้วก็มีสัมผัสแพรวๆแล้วเนี่ยนะคะ ยังแฝงข้อคิดในเรื่องต่างๆค่ะ เพราะว่าท่านเนี่ยชีวิตของท่านเนี่ยมีทั้งช่วงที่เฟื่องฟูแล้วก็ช่วงที่ตกต่ำอย่างที่บอกว่าออกบวช ยี่สิบ ปีนะเป็นช่วงสมัยรัชกาลที่สาม
ค่ะ
นะคะ ก็ท่านชีวิตของท่านก็ไม่ได้ราบราบเรียบราบรื่นซะทีเดียวนะคะก็ล้มลุกคลุกคลานนะคะ
อืม
ตามประสาลูกผู้ชายเนาะ เพราะนั้นเนี่ยก็มีทั้งความรักความโลภความโกรธความหลง
ค่ะ
มีทั้งจุดที่สูงสุดจุดที่ต่ำสุด เพราะฉะนั้นข้อคิดในชีวิตของท่านนั้นมีเยอะ
อืม
ท่านก็ถ่ายทอดผ่านบทประพันธ์นะคะ ทั้งนิราศนะ ทั้งวรรณกรรมวรรณคดีต่างๆค่ะ
ค่ะ ก็แต่งเสียขนาดนี้ สาว <chuckles> เขาเรียกว่า สาวใดได้ฟัง <chuckles> ก็คงจะหลงรักท่านทุกคนน่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วน่าจะเป็นผู้ชายสายหวานเนาะ <laughs> เกี้ยว
อืม
เกี้ยวนางได้นะคะ ก็มาจากเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาที่กวีเขาแต่งแต่งคำประพันธ์หรือว่าแต่งเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ย บางส่วนก็มาจากชีวิตจริง
ค่ะ
ของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะก็เป็น
หลายๆอย่าง
เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเนี่ยแหละนะคะ ที่เราได้มี ต้องเรียกว่าเป็นกวีเอกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ยาวนานมากี่ร้อยปีอะ
แล้วก็ของโลกด้วยของโลกด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าถ้าเป็นที่โรงเรียนน่ะพี่นิตาช่วงช่วงที่มีวันสุนทรภู่เนี่ยนะคะ คิดว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทุกโรงเรียนน่าจะจัดงานวันสุนทรภู่ค่ะ
ใช่ พี่นิตาเป็นหนึ่งในนั้น <giggles>
ก็จะเห็นเด็กๆนะ เออเด็กๆแต่งตัวเป็นนางยักษ์นางเงือกกันนะคะ
ใช
มานินมังกรต้องมาละอย่างเงี้ยนะคะ
่ ถูก พี่นิตาเล่นเป็นพระอภัยมณีค่ะ จารย์เปิ้ล
อ๋อเพราะว่าตัวสูงด้วยใช่ไหม
เพราะว่าเป็นโรงเรียนหญิงล้วนด้วยค่ะ <laughs>
<laughs> ตัวสูงอ่าใช่หญิงล้วนเขาก็จะจับผู้หญิงที่ตัวสูงๆหน่อยมาแต่งเป็นตัวผู้ชายนะคะ
ใช่ ถูก
แต่ก่อนตอนอาจารย์เปิ้ลสอนโรงเรียนเนี่ยก็มีประกวดนางในวรรณคดีนะ นางที่ท่านสุนทรภู่แต่งอะค่ะ
อืม
นางละเวงอย่างเงี้ยนะ นางเงือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางยักษ์นะ แต่งซะสวยเลยนะคะก็เอาหลายๆเรื่องมาแล้วก็มีการแบบตัดตอนมาเล่นเป็นละครค่ะ
ค่ะอืม ค่ะ สนุกสนานเป็นความทรงจำดี ๆ นะคะ สำหรับคนที่ผ่านวัยเรียนมา หรือว่าน้อง ๆ เองที่อยู่ใน การเรียนอยู่ในช่วงเวลานี้ก็คงเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนมีความสุขนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ได้รำลึกถึงกวีเอกของไทย แล้วก็กวีเอกของโลกอย่างท่านสุนทรภู่ด้วยค่ะ ค่ะ อาจารย์เปิ้ลอยากจะฝากประชาสัมพันธ์รับนักศึกษานะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ทั้งที่กรุงเทพและสมุทรปราการนะคะ โดยเฉพาะที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ที่อาจารย์เปิ้ลทำงานอยู่ค่ะ มีสาขาวิชาที่พร้อมต้อนรับน้องๆนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะก็จะมีสาขาทางด้านภาษานะคะ ก็จะมีภาษาไทยที่อาจารย์เปิ้ลทำงานอยู่นะคะ มีภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ มีภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ นี่เป็นทางด้านภาษาเนาะ แล้วก็จะมีทางด้านศิลปกรรมค่ะ ก็จะมีสาขาที่น่าสนใจอย่างสาขาออกแบบนิเทศศิลป์และออกแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็จะมีสาขาใหม่เลยก็คือสาขาสตรีทอาร์ตนะคะ อันนี้สำหรับน้องๆที่ชอบศิลปะค่ะ ก็มาเรียนด้วยกันทางด้านสายครูคณะมนุษย์เราก็ผลิตด้วยนะคะ ก็จะเป็นสาขานาฏศิลป์และการแสดงค่ะ ส่วนทางด้านสังคมศาสตร์ก็จะมีสามสาขาหลักๆนะคะ ก็คือรัฐประศาสนศาสตร์ นิติศาสตร์ แล้วก็การจัดการชุมชนค่ะ ตอนนี้สามารถมาสมัครได้เลยนะคะ ส่วนในระดับปริญญาโทค่ะ เป็นหลักสูตรใหม่ที่เพิ่งได้รับการอนุมัติเลยนะคะ ก็คือปริญญาโททางด้านภาษาไทยที่อาจารย์เปิ้ลจะสอนอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วนะคะ อยากจะพัฒนาตัวเองต่อในระดับปริญญาโทก็สามารถเลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีได้ค่ะ สามารถติดต่อมาได้นะคะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ หรือจะเข้ามาที่ Facebook ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ก็ได้เลยนะคะ ส่วนถ้าเป็นสาขาภาษาไทยสามารถเข้ามาที่ Facebook ของสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษย์ที่อาจารย์เปิ้ลทำงานอยู่ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นความสุขความภาคภูมิใจกับการสืบสานนะคะ ที่เอามาฝากกันด้วย ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่เดือนหน้าพอดีๆเลยค่ะ
ได้เลยก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสริน ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี